ออกัส มุก ทุ่มสุดตัวพลิกบทบาทใหม่ของการแสดงใน EXIT ปิด เกม ล่า EXIT ปิด เกม ล่า ภาพยนตร์แนวสยองขวัญสุดดราม่าที่กำลังเข้าฉายอยู่ในขณะนี้นับเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่รวบรวมนักแสดงมากความสามารถไว้มากมาย ซึ่งได้พระเอกหนุ่มสุดฮอต ออกัส วชิรวิทย์ไพศาลกุล และนักแสดงสาวสวยมุกวรณิตถาวรวงศ์มาฝากฝีมือไม้ลายมือบนจอภาพยนตร์ งานนี้ทั้งคู่พลิกบทบาทใหม่ครั้งสำคัญ ทุ่มสุดตัวไม่มีกั๊กออกัส วชิรวิทย์หนุ่มหล่อสุดฮอตที่มีความมุ่งมั่นพัฒนาฝีมืออยู่เสมอรับบทเป็น ลุก กล่าวถึงบทบาทในเรื่องพอ EXIT ปิด เกม ล่าว่า ตื่นเต้นตั้งแต่อ่านบทแล้วเพราะเราอ่านเรายังรู้สึกสนุกและคิดว่าถ้าทำออกมาคนดูก็จะสนุกมากๆแน่ ซึ่งในเรื่องผมรับบทเป็นลุก เป็นหนุ่มนักกีฬาที่มีความแข็งแกร่ง มีความเป็นผู้นำสูงไหวพริบดีและต้องคอยปลอบและเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทีมที่ต้องเจอความระทึกขวัญด้วยกัน อยากให้ทุกคนได้ติดตามและร่วมลุ้นไปด้วยกัน เพราะทีมนักแสดงและทีมงานทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจและทุ่มเทกันมากๆ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ทางด้านมุกวรณิตสาวสวยมาก ความสามารถได้ออกปากบอกว่า เรื่องนี้ไม่ง่ายเลยด้วยบทบาทของแอลที่พูดไม่ได้ต้องสื่อสารภาษามือตลอดทั้งเรื่อง เจ้าตัวเล่าว่า บทของแอลคือพูดไม่ได้ ซึ่งทั้งเรื่องคนดูจะไม่ได้ยินเสียงของมุกเลยมีแต่การใช้ภาษามือเท่านั้นก็เรียกว่าทำการบ้านหนักเลยค่ะ มีไปเรียนและเวิร์กช็อปภาษามือแบบจริงจังมีคุณครูช่วยสอน โดยในเรื่องจะมีแค่สองคนเท่านั้นที่เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อก็ต้องไปเรียนด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับมุกมากๆ เพราะเราต้องแสดงออกมาให้คนเชื่อ ให้สมจริงที่สุด แม้จะเป็นเรื่องที่ยากแต่มุกทำเต็มที่เพื่อคนดูค่ะ อยากให้ทุกคนไปชมกันเยอะๆ และเรื่องนี้จะออกมาสมบูรณ์แบบไม่ได้เลย หากไม่ได้ผู้สร้างและผู้กำกับมากฝีมือ วิลเลียม เอเฮิร์น ที่เคยฝากผลงานไว้มากมายทั้งงานด้าน production ถ่ายโฆษณาและยังได้กำกับ เอ็ม วี ให้กับศิลปินชื่อดังมากมาย และผลงานล่าสุดกับการกำกับภาพยนตร์ EXIT ปิด เกม ล่าโดย วิลเลียม เอเฮิร์น เล่าว่าการกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าทีมงานเราทุ่มเทกันมากตั้งแต่การเตรียมงาน Pre-Production Production และ Post-Production รวมถึงได้นักแสดงที่เก่งและเต็มที่กับงานมากๆ สำหรับแนวหนังเรื่องนี้เรียกว่าค่อนข้างใหม่สำหรับหนังไทย ด้วยส่วนตัวเป็นคนที่ชื่นชอบ และมีความหลงใหลหนังในแนว cinematic ผนวกกับเรามี vision ที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันและพัฒนาวงการภาพยนตร์ไทย ให้มีหนังออกมาที่หลากหลาย ซึ่งผมดีใจที่ได้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เสร็จได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ